ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
มาที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะเห็นไหมเวลาถ้าใครโพสต์รูปอะแล้วมีตัวอักษร
อันนี้ต้องร่วมใจ
ABO หายไป
จ้ะ
อย่างงงนะ นั่นคืออะไรรู้ไหมเป็นแคมเปญ
นั่นคืออะไรพี่อะ
Missing Type TH นะคะ WOODY ก็มีได้พิมพ์ไปด้วยนะคะ ก็คือว่าตัวอักษร ABO เนี่ยก็คือกรุ๊ปเลือด
ค่ะ
เป็นการเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยไปบริจาคเลือดกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเลือดขาดแคลนมาก โดยเฉพาะกรุ๊ปอะไรรู้ไหมกรุ๊ป O
กรุ๊ปอะไรอ้าวกรุ๊ปโอมันน่าจะเยอะมันไม่มี
ใช่มันน่า
เออ
เหรอทำไมอ่ะ
จะเยอะใช่คือเนี่ยเวลาเราพิมพ์ชื่อตัว WOODY อย่างเงี้ย เราก็เอาตัวตัดตัว O ทิ้ง ก็เป็นเหลือแค่
อ่ะฮะ
WDY Woody World ก็ตัว O ก็ World ก็ตัด O ทิ้ง
หายไป
อ๋
อะไรเงี้ยใช่
ว่ากรุ๊ปโอหายาก
อ
ใช่ค่ะ ก็ไปลงทะเบียนได้เลยนะคะที่sanook.com/missingtypeth นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปบริจาคเลือดเนี่ยในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงเย็นนะคะ ที่สภากาชาดไทย ที่ถนนอังรีดูนังนะคะ แล้วก็เฉพาะคนที่ลงทะเบียนเนี่ยรับของที่ระลึกด้วยจะได้รับไปเลย ไปบริจาคเลือดกันเยอะๆนะ
โอ้ยกรุ๊ปโอเนาะ
ใช่เนี่ยเราต้องสามัคคีชุมนุมนะคะเราต้องช่วยเหลือกันนะคะไปบริจาคหน่อยไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่ากรุ๊ปโอเนี่ยจะหายากเนาะหาย
ใช่
เพื่อน
ใช่
ไปแล้ว
กลุ่มโอ
จริง
โอ negative
จำเพื่อนกลุ่มโอได้เปล่า
O negative แล้วจริงๆแล้วเลือดกรุ๊ปโอปะ
เอ้ย O negative
กรุ๊ปโอด้วย
เหรอ
จริงเหรอ ไปบริจาคสิ
ต้องไปเลย 30 ตุลา เคยบริจาคเลือดไหม
ไปเลยแบบเสียงหายเลย
เคยบริจาคเลือดไหม
โอเค เคย
เป็นคำถาม
ไม่ต้องเยอะ
ไปลองดิพี่โอ๊ต
นี่มันเป็นคำตอบเก็บเลือดกรุ๊ปอะไร
เอางี้ หนูเลือดกรุ๊ปบี
มีคิดด้วยนะ
พี่ย่า
จำไม่ได้ว่าเลือดกรุ๊ปอะไร
A
A
เอ
เย้
ไปได้เลยนะ30 ตุลา
ใช่ 30 ตุลาคมนะคะ ไปกันเยอะๆ
ค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย